สวัสดีครับพี่น้องครับคำมอส ลำเพลิน Official พี่น้อง โอ้ยจะเป็นเพิ่นเฮ็ดดีหลาย มีระเบียงครับนี่คือวัดโกกกากครับพี่น้อง ตอนกลางคืนเพิ่นปิดไฟครับคันเพิ่นบ่ปิดไฟนี่สิงามกว่านี้หลาย แต่ว่าให้พี่น้องได้เบิ่ง ยามราตรีนะครับของเมืองสมุทรสาครครับพี่น้อง ผมยืนอยู่นี่ก็คือวัดโกกกากนะครับ กับแม่น้ำเจ้าพระยา <coughs> โอ้ย่างขึ้นมาเมื่อย สูงหลายพี่น้องเสียวขา แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดกันไว้อยู่กันคน ตกคนหยังอยู่คือกันนั่นล่ะ โอ้เฮ็ดดีแฮง นี่คือภาพบรรยากาศข้างล่างของวงดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหมอลำวงใหญ่ในยุคนี้ กำลังลำเลืองต่อก่อนกันอยู่ เสียดายที่ว่า เพิ่นปิดไฟแล้วนี่จริงๆแล้วไฟพวกนี้จะติดแล้วก็สว่างมากนะครับ ผมก็เลยมาถ่ายอัน บ่ได้ทันเพิ่นสำเร็จบาดนี้ เดี๋ยวผมจะลองเปิดแฟลชเบิ่งก่อน เปิดได้ อันนี้บรรยากาศเทิงโบสถ์ครับเป็นไม้สัก ที่เพิ่นว่ามีแต่ไม้สักนะครับงามอีหลี โอ้ยสมกับ ต้นเสาแต่ละต้น อันนี้สิเป็นเสาทั้งต้นเลยเด้นี่พี่น้องในไม้สักนี่ อันนี้ไม้สักอีหลีนะครับแต่ว่า ตีนเสานี่เพิ่นมีการ ประดับประดา สิให้พี่น้องได้ เบิ่งบรรยากาศ ข้างล่างซะก่อน ข้างล่างนี่ก็หมายถึงว่า ขึ้นไปเบิ่งพี่น้อง ที่กำลังเบิ่งกำลังชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงในตอนนี้ครับ กำลังเข้าสู่ลำเลืองต่อกร สวยงามคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาข้างเทิงจะพูดว่าสวย เป็นต้นไม้สักทั้งต้นเลยนะครับพี่น้อง บ่แม่นเสาปูนเสาอีหลี คนหลายครับพี่น้องคนยังหลายอยู่ คนยังเหลือหลายหลายครับ ทางนี้เพิ่นก็มีผู้เบิ่งอยู่ครับ บรรยากาศลำเรื่องต่อกลอนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง ไปเด้อ นั่งอยู่ข้างเทิงนี่ติ ม่วนดีติแม่นบ่ สวัสดีจ้า ยาย พ่อ สวัสดีครับ เพิ่นล้อมลวดหนามไว้ เพิ่นบ่ให้เข้าไปครับพี่น้อง อันนี้คืออยู่ข้างบนครับ อยู่ข้างบนของโบสถ์ เอาไว้ซ้ำนี้สก่อนครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับ